กระแสพิมรี่พายค่ะยังคงมาแรงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดผู้ใช้ทวิตเตอร์แปะคลิปพิมรี่พายให้ลูกน้องถอดกางเกงเต้นส่ายก้นกลางไลฟ์แลกเงินเก็บ สองพัน บาท
เรียกได้ว่าเป็นดราม่าและเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของโลกออนไลน์อยู่ตลอดเวลาจริงๆค่ะสำหรับพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่ล่าสุดก็กลายเป็นดราม่าอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาได้มีผู้นำคลิปขณะที่พิมรี่พายค่ะเปิดขายของอยู่นั้นนะคะแต่ลูกน้องซึ่งเป็นสาวประเภทสองเนี่ยได้ทำงานผิดพลาดเนื่องจากเขียนราคาต้นทุนของสินค้าชิ้นนั้นผิดจึงให้ลูกน้องทั้งสองคนถอดกางเกงออกแล้วก็เต้นโชว์เป็นการทำโทษกลางไลฟ์ที่ตนเองขายของอยู่ทันทีจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ถ่ายภาพหน้าจอจังหวะนั้นมาทวิตในทวิตเตอร์พร้อมแคปชั่นว่าไหนๆแท็กพิมรี่พายก็ติดเทรนด์แล้วขอแถมให้อีกหนึ่งดราม่าจากในไลฟ์เมื่อคืนก่อนคือเหมือนลูกน้องเนี่ยคีย์เลขผิดมั้งนางก็เลยเรียกมาทำโทษให้ถอดกางเกงหน้ากล้องแลกเงิน สองพัน บาทแต่แบบถึงจะล้อเล่นจ้อจี้ยังไงหรือโอนจริงมันก็ไม่ควรป่ะประเด็นคือในไลฟ์สดทั้งลูกน้องกับคนดูก็เตือนนางแล้วว่าแบบเดี๋ยวเพจปิวนะเจ๊ระวังเพจปิวนะแม่ส่วนถ้าถามว่าลูกน้องเนี่ยเต็มใจไหมคอนเทนต์ไหมเราไม่รู้ค่ะแต่คือถึงจะเป็นคอนเทนต์มันก็บอกได้ไงถ้าเกิดมีเด็กที่กำลังดูไลฟ์นี้กับผู้ปกครองอยู่ล่ะศักดิ์ศรีคนเราซื้อได้ด้วยเงินแต่ถ้าขัดนางไม่รู้จะโดนไล่ออกเปล่านางไม่ชอบให้ใครมาฉีกหน้าด้วยดินี่ไลฟ์นะตัดต่อไม่ได้เซ็นเซอร์ไม่ได้เข้าใจนะว่าใส่กางเกงในแต่มันสมควรหรอขายของแล้วถอดกางเกงนี้อันนี้คือไม่ได้จริงๆไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่มันก็ไม่สมควรน่ะน่าเกลียดจังอย่างว่าเนาะเงินซื้อได้ทุกอย่างถ้าเรามีเงินเท่าพิมรี่เราก็เชื่อดอกคนที่ไม่มีแต่คงไม่ทำทุเรศแบบนี้แน่นอนเหมือนดูถูกเขาใช้เงินซื้อความพอใจของตัวเองเกินไปมากสงสารลูกน้องไม่รู้เต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่การแก้ผ้าให้คนที่ไม่รู้จักเป็นหมื่นๆดูและคลิปถูกแชร์ออกไปทั่วพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาจะรู้สึกยังไงมันสนุกแค่ตอนทำแต่หลังจากนั้นรับผิดชอบได้ไหมดูเปิดก้นโชว์ไข่แชร์ทั่วประเทศนาก็เห็นชัดแต่บางคนนะคะก็บอกว่ามันคงเป็นคอนเทนต์ของพี่เขาเปล่าคะไม่ได้แก้ทั้งหมดคือมันก็ไม่ได้เกินไปอะไรเลยนะคะคนเปิดหมดยังไม่เห็นพิมพ์ว่าอะไรกันเลยพอเถอะดูลูกน้องมันก็สนุกของมันนะพวกนี้มันอาจจะอยู่กันแบบครอบครัวก็ได้เฮฮาไปถ้าไม่ชอบมันก็ไม่ต้องให้ค่ามันเยอะเงียบๆไปยิ่งดราม่ายิ่งมีพื้นที่สื่อบ้างนะคะก็บอกว่าลูกน้องเขาเต็มใจเองไม่ใช่หรอทางต้นเรื่องทวิตเตอร์ของโพสต์นี้นะคะได้ตอบกลับพร้อมแปะคลิปเพิ่มเติมว่าคุณพี่คนแรกโดนสองรอบอันนี้ตอนโดนจับถอดรอบแรกคุณพี่เขาไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่